สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกรณีมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าเท่าที่เราดูข่าวนะคะ เราก็จะเห็นข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวมิจฉาชีพจากประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งนั้น ที่เข้ามาทำธุรกิจหรือว่าหลอกลวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเอง หรือคนไทยเอง ก็ล้วนแล้วแต่เจอฝีมือของมิจฉาชีพของประเทศเพื่อนบ้านเรา ซึ่งล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ตำรวจสืบสวนนครบาลได้ทลายโกดังของแก๊งนะคะ เรียกได้ว่าส่งดะ ที่ส่งพัสดุไปตามบ้านเรือนของพี่น้องชาวไทยเราทั่วประเทศ ส่งไปแล้วก็เก็บปลายทาง ล่าสุดแก๊งพวกนี้เป็นคนเวียดนามนั่นเอง ซึ่งทางตำรวจสืบสวนนครบาลเข้าไปตรวจบ้านมิจฉาชีพพวกนี้ ซึ่งก็พากันกำลังแพ็คของอยู่เลย เสี่ยเวียดหรือว่าชาวเวียดนามต้นตอพวกนี้ส่งสินค้าเก๊ สินค้าที่ลอกเลียนแบบนะคะ พวก power bank เครื่องมือช่าง นาฬิกาข้อมือ ที่แบบไม่มีคุณภาพเลยนะคะ ส่งไปให้เจ้าของบ้าน ดูดข้อมูลเหยื่อแล้วก็เอามาเก็บไว้ สินค้าที่ถูกตีกลับนะคะ ก็จะนำส่งมาห่อใหม่ บรรจุใหม่ แล้วก็ส่งไปอีกเหมือนเดิม ส่งกลับไปตามบ้านเรือนของประชาชนเหมือนเดิม ถ้าอันไหนที่ตีกลับมาแล้วไม่ได้เงินก็จะแพ็คส่งใหม่ไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งก็อยากจะฝากเจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่ารายชื่อพวกนี้เอามาจากไหน ซึ่งรายชื่อพวกนี้นะคะ สามารถเอามาได้นะคะ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้จักสมุดหน้าเหลืองไหม ซึ่งเมื่อก่อนประเทศไทยเรามีแจกสมุดหน้าเหลือง เพราะว่าใครที่มีโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์บ้านนะคะ เขาจะมีสมุดหน้าเหลืองมาแจกทุกๆปี คือการอัปเดตสมัยก่อนจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นสมุดที่เป็นธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ใครที่เคยสมัครงานก็สามารถดูได้ตามสมุดหน้าเหลือง หรือใครที่อยากโทรไปหน่วยงานโน่นนี่นั่น บอกได้เลยนะคะว่ารายชื่อบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ เขาไปเอารายชื่อพวกนี้มาจากไหน บางคนก็จะเป็นรายชื่อคนที่ตายไปแล้ว หรือว่าเจ้าของบ้านที่ย้ายไปแล้ว ก็คือสมุดหน้าเหลืองนะคะ บอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ลองเช็คดูนะคะ พวกนี้สามารถไปหาซื้อสมุดหน้าเหลืองตามร้านขายของเก่าได้ บอกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง สมุดหน้าเหลืองนี้สำคัญมาก มีทุกจังหวัด มีทุกรายชื่อ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ เราไปฟังความคิดเห็นของคนไทยกันดูบ้างนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไร มาเริ่มที่คนไทยท่านแรกเลยนะคะ มิจฉาชีพเข้ามาเต็มประเทศ มาทุกรูปแบบ เสียใจมากที่คนไทยยังร่วมมือกับมัน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ มิจฉาชีพจากเพื่อนบ้านอย่างจีน เข้ามาทำมาหากินในไทยเยอะจริงๆ ขอให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขันให้มากขึ้นเถอะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ต้องโทษปรับหนักๆ เอาให้เสียประโยชน์ไปเลย ถ้าอ้างไม่มีให้ปรับจับเข้าคุกตลอดชีวิตไปเลยค่ะ เขาจะไม่ได้กล้าเข้ามาทำผิดกฎหมายในไทยอีก มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ แก๊งขายน้ำทับทิม แก๊งขายน้ำส้ม แก๊งกรีดกระเป๋า ล้วงโทรศัพท์มือถือตามงานคอนเสิร์ต แก๊งฉกของตามห้างสรรพสินค้า แล้วส่งกลับเวียดนาม ที่ว่ามาทั้งหมดนี้มีอยู่จริง และมีข้อมูล รวมไปถึงคดีที่ในสารระบบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวียดนามส่งออกคนพวกนี้มานานแล้ว มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เพิ่มโทษสำหรับต่างด้าวที่มาทำผิดในประเทศไทยสามเท่า มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ฐานข้อมูลไม่น่าจะมาจากสมุดเหลืองอย่างเดียว คนที่ทำงานที่โดนจะเป็นคนที่สั่งของตามเฟซบ่อยๆ แต่คนที่สั่งจากแอป Shopee Lazada จะไม่ค่อยโดน สังเกตจากคนใกล้ตัวนะ อาจจะเป็นเพราะการติดตามสินค้าในเฟซจะยากกว่า และจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรบ้าง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้คนเวียดนามมาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายเยอะขึ้น มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ การเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ที่มีพวกมิจฉาชีพอาศัยฉากบังหน้าของนักท่องเที่ยว เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ แบบที่ไม่ได้ใส่ใจและไม่ได้สนใจความสงบของประเทศไทย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ลงโทษแล้วไล่กลับ อย่าให้พวกมันเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยอีก มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนไทยต้องช่วยกันจริงๆนะ เจอเบาะแสอะไรอย่านิ่งเฉย มาอาศัยบ้านเราโกงเรา มาแย่งอาชีพ มันมาเหยียบย่ำเราถึงในบ้าน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ พูดไทยชัดขอตั้งข้อสังเกตว่า เป็นลูกหลานเวียดนามที่เคยอยู่ไทยมาก่อนไหม มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เปรียบได้กับน้องชายจีนเลยการกระทำพอกัน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ แม่เราโดนไปครั้งหนึ่ง ส่งมาโดยไม่ได้สั่งแบบนี้แหละ แล้วก็เก็บปลายทาง โดยไม่ได้สั่ง แม่บอกว่าได้ผ้าขี้ริ้วมาสองสามผืน ในราคาสามร้อยบาท มาต่อที่ความคิดเห็นท่านสุดท้ายเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เพิ่งจะเจอวันนี้เลยค่ะ โทรมาบอกว่าจะมีของมาส่งเก็บเงินปลายทาง ขอที่อยู่หน่อย นี่งงมากๆ คือปกติเราสั่งของประจำ แต่ช่วงนี้ไม่ได้สั่งเลย บอกไปว่าไม่ได้สั่ง ปกติถ้าสั่งของจริงๆ เขาจะมาถึงที่พักเลย ไม่ได้ถามที่อยู่ ที่สำคัญต้องจำราคาของที่เราสั่งไว้ให้ดี ระวังกันด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนและความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนนะคะ ที่แอดมินได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ